สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหลังจากออกไปทานข้าวกันแล้ว กลับมาถึงบ้านนะคะ ดาก็เปลี่ยนชุด แล้วก็บอกแฟนว่าขอไปเก็บผักหลังบ้านก่อน ดาก็ขอให้เขามาช่วยด้วยนะคะ เพราะว่ามันใกล้ค่ำแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวดาต้องทำกับข้าวด้วย หลังจากเก็บผักเรียบร้อยนะคะ ดานั่งอยู่พักหนึ่งก็มาทำกับข้าวค่ะ เมนูอาทิตย์นี้นะคะ ดาก็พยายามสรรหาเมนูที่ใช้เนื้อเยอะๆ เหตุผลก็เพราะว่าแฟนดาเนี่ยเขาต้องการลดความอ้วน เขาบอกว่าเขาจะลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กินพวกโปรตีนให้เยอะขึ้น เขาบอกว่ามันก็จะช่วยลดความอ้วนได้ แต่มีข้อแม้ว่าอาหารของเขานะคะ ขอให้มีเผ็ดด้วย เพราะว่าเขาอยากกินอาหารไทยด้วย ไม่ใช่แค่อาหารฝรั่ง ดาก็ไม่รู้จะทำอะไร ที่ทำให้นะคะก็มีตามนี้เป็นลาบค่ะ ของโปรดของเขาเลย แล้วก็ตามด้วยไก่ต้มน้ำปลานะคะสองอย่างนี้นะคะก็กินคู่กับผัก ส่วนแกงเผ็ดกระดูกหมูนะคะ ดาเก็บไว้กินคนเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าให้แฟนไปเขาก็ต้องกินกับข้าวอีก แล้วก็ดาก็ไม่อยากให้เขารู้สึกลำบากในการลดความอ้วนมาก ดาก็เลยทำมัฟฟินนะคะ พวกมัฟฟินเนี่ยดาก็ใช้พวกกล้วยข้าวโอ๊ตน้ำผึ้งนิดนึงนะคะ แล้วก็พวกผลไม้เอามาตกแต่งใส่ไข่แล้วก็อบไม่ยากค่ะ พวกนี้ทำง่ายๆเลยค่ะ เอาแบบว่าแค่ว่าให้ได้กินให้รู้สึกว่ามีความหวานนิดๆนึงของกล้วย เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขายังกินขนมหวานได้อยู่ แล้วอีกเมนูหนึ่งนะคะ ดาก็ทำลาซานญ่าอันนี้เขาหามาเองเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาเจอจาก YouTube นะคะ ลาซานญ่าสูตรคาร์โบไฮเดรตน้อย แผ่นพาสต้าเนี่ยเปลี่ยนจากที่ทำด้วยแป้งนะคะ ก็มาทำด้วยชีส ดาก็ทำตาม YouTube เลยค่ะ ว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้างสำหรับวิธีการทำลาซานญ่า low carbohydrate นะคะ ดาจะแยกวิดีโอเอาไว้นะคะ ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็รอชมหลังคลิปนี้นะคะ ดาจะโพสต์ให้ทุกคนชมค่ะ วกกลับเข้ามาเรื่องการทำอาหารกันต่อนะคะ ลาซานญ่าสูตรคาร์โบไฮเดรตน้อยนะคะสำหรับดาไม่ต่างจากที่เราทำจากแผ่นพาสต้านะคะ ดาชอบที่ทำจากแผ่นพาสต้ามากกว่า แต่แฟนดาเขาก็บอกว่าแบบนี้ก็อร่อย แต่เอาคำพูดของแฟนดามาตัดสินไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรเขาก็อร่อยทุกอย่าง และก็ยังมีค่ะเนื้อย่างค่ะ เนื้อย่างนี้ก็ใช้เนื้อวัวนะคะโรยด้วยพริกไทยกับเกลือนะคะ แล้วก็เอามาย่างด้วยไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงนะคะ นิดหน่อยนะคะ ย่างนิดหน่อย แล้วก็มีไก่ย่างด้วยนะคะสองอย่างเนี้ยดาจะทำให้กินคู่กับมันอบชีสนะคะ ซึ่งมันอบชีสเนี่ยมันเนี่ยก็ยังมีคาร์โบไฮเดรตอยู่นะคะ แต่คาร์โบไฮเดรตนี้ก็ต้องเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตชั้นดีก็คือมันยังมีวิตามิน และยังมีสารอาหารอื่นที่มีประโยชน์ผสมอยู่ด้วยอีกหลายอย่าง ใครที่อยากลดความอ้วนก็ลองหาทำดูนะคะ ดาก็อยากให้เขากินโดยที่ว่าให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่เป็นการลดความอ้วน ไม่ลำบากในการลด ค่อยๆลดไปทีละนิด ไม่ควรที่จะหักโหม ขอบคุณมากนะคะที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของดา สวัสดีค่ะ